ค่ะดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าจะเป็นผัวเมียกัน
อ่ะ
เนี่ยอย่างกับนางฟ้าจะมาเอาหมาวัดอย่างมึงเนี่ยกูไม่เชื่อ
จริงๆอ่ะนี่เป็นเนี่ย
เขาออกจะสวยขนาดนี้เป็นผัวเมียกันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
ไม่
ไม่จริง
เฮ้ย
จบ
จริงปะเนี่ย
เขาเป็นคงขี้เล่งเป็นผัวเมีย
จริงไหม เป็นผัวเมียกัน ถ้าเกิดว่าเป็นผัวเมียกันจริงจูบปากให้กูดู
พ่อ
ใครอยากเห็นบ้างคะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นพ่อกับแม่จูบกันเลย
วันนี้วันเกิดกูนะกูไม่ต้องการอะไรเป็นของขวัญกูอยากเห็นมึงจูบกับเขา
พ่อ พ่อช่วยจูบแม่ให้ดูได้ไหม
ชิบหายแล้วให้กูกินขี้ดีกว่า ถ้าให้กูจูบมังให้กูกินขี้ดีกว่า
เฮ้ย
นี่นะ
ที่รังเกียจเมียสิเอาหอมแก้ม
ไหนบอกเป็นผัวเมียกันไง
อย่างรักอย่างรักเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม
หอมแก้มเลยหอมแก้มหอมแก้ม
ให้เขาจูบได้ไหมจูบเขาได้ไหม
หอมแก้มอ่ะเอาหอมแก้มหน่อย
ได้
หอมแก้ม
อ่ะค่ะ
อีเวงภูมิใจที่กูถีบลงไปนู่น ยิ้มหายนั่งกระหยิบยิ้มย่อง อันไหนยิ้มไม่หด
ก็อายแฟนเป็นผู้หญิงก็ต้องขวยเขิน
ฟังหรือเล็บติงหมาน่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยคือมันอย่างนี้
นี่
อะไร
โอ้โห เมียกูทำท่าจะหลอกทองซะแล้ว
มึงจะทำก็ทำให้เขาอ่อยแล้วน่ะ
โอ้โห เป็นไงความรวยไม่อยากจะพูด
โอ้โห
ความรวยไม่อยากจะพูดถึงนะนี่สร้อยเพชรนี่สร้อยเพชรนี่จะมาสู่ขอลูกสาวหรือให้กาอาฝังมัง
คือแบบพูดอะไรคือฟังไม่รู้เรื่องพูดภาษาไทยชัดๆไม่ได้เหรอ
อยากจะไล่ลูกสาวเรือ เป็น
ฮะ
งาของลูกสาวว่า
โอ๊ยพูดภาษาไทยมันชัดๆไม่ได้เหรอฟังไม่รู้เรื่องเลยขวัญทำไมพ่อเป็นแบบนี้ลูก
ก็ว่ามันคงจริงเอางี้
เอางี้เอางี้
ฟังไม่ออกเหรอ
มีใครที่จะสื่อสารกับกูรู้เรื่องมั่ง
เอางั้นเดี๋ยวคุยกับเมียว่าเลย
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวคุยกับเมีย เจ้าหวาเจ้าหมาเจ้าหวังหมา
เจ๊หวา
เจ้าหวากับเจ้าหวาบาอ่ะเจ้าหวาอ่ะเจ้าหวา
สวัสดีค่ะ วันที่มานี่มีธุระอะไรคะ
มีที่รหัสอยู่
มาคุยเองตั้งแต่ที่แรกก็รู้เรื่องไปแล้วค่ะ และจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
จริงนะ อย่างนี้แล้วค่ะคุยกันถูกค่ะ คือที่มาที่จะมาสู่ขอใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรเป็นสินสอดบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีด้วยค่ะก็แค่เนี้ยเอาใครมาคุยก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะแล้วคุยกับคุณพี่ตั้งแต่แรกนะอีฉันก็รู้เรื่องไปแล้วจริงไหมคะ
จริงค่ะ
เอา
อะไร
หายทั้งคู่เลยแล้วกูถีบไอ้นี่กระเด็นไปโดนไอ้นู่นเลย อีเวนนี่ก็จริงค่าใช้ค่าอย่างเดียว
แล้วเขาก็คุยกับกูรู้เรื่องอ่ะ
มึงรู้เรื่องที่หายถามจริงค่าใช้ค่ามันก็ตอบได้แค่นี้ แม่มึงก็ แล้วมาขอลูกชายมึงอย่างนี้ คือเรื่องของอ้วมึงเอาลงดีกว่า ว่าตีนมึงอาจจะดูดีกว่าหน้ามึงอีกมึงเอา คืออย่างนี้จะมาเป็นธุระให้ลูกชายเรื่องความรวยไม่อยากจะพูดถึงนะ
ค่ะ
รับรองได้ลูกสาวลือไปแล้วเนี่ย
ยาวยาวยาว ไปด้านหน้าด้วย
ได้ครับ
ขอ
ขอบคุณ
เมียด้วย
พาเมียด้วย
เอาประคองเมียไปรับรางวัลหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจครับ
เอาลำด้วยลูกลำด้วยลำด้วย
ด้วยค่ะลำไปด้วย
ลำลำลำลูกลำ
อ่ะลำคู่
ไปรับรางวัลลูกลำไปรับรางวัล เอาประคองเมียไปด้วยประคองเมียไปด้วยเมียไปไม่ถูกนิดต้องห่วงลำ
เข้ากันดีมากเลย
อีหาเนี่ยถ้ายืนอยู่ข้างทางกูขับรถกลับบ้านแล้วกูตกใจตาย
เออดูดิรักเมียเฮ้ยเฮ้ย เบาเบา
ใจเย็นๆ
เบาๆเลย เออ
โอ้ต้อง
ถ้าเขาแปลก
ดูแลกันไปได้กันแล้ว
ตั้งแต่วัดไปแล้วมารีวงแล้ว
ก็ ได้ไล่ตั้งแต่วัดมารีวงศ์แล้วไป เรื่องสินสอดของมั่งไม่ต้องผูกถึงนาหรือเรียกมาเลย
จ้ะ จริงเหรอคะ
เท่าไหร่เท่ากลางไม่อ้างชิคหายช่างมั่ง
ชอบค่ะ
เรียกมาเลยบางว่ารวยเท่าไหร่เท่ากลางไม่อ้างชิบหายช่างมั่ง นี่รูแหวงรูแหวงรูแหวงนี่รูแหวงนี่
โอ้โห
เรียกมาเลยเท่าไหร่เท่ากลางไม่อ้างชิบหายช่างมั่ง
พอค่ะ
นี่ดูนิ้วดูนิ้วเป็นไงดูนิ้ว นี่ดูนิ้วเป็นไง ชิบหายนี่มือลือแง่งขิงเนี่ย
คือไม่ว่าเขามันสะเทือนกู
พออ่ะแล้วคุยเรื่อง
ก็ เรียกไม่เยอะหรอกค่ะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการขายลูกสาวเนาะเรียกเบาๆไปกันเองก็แค่สินสอดสัก20 ล้าน ก็200,000 200อ่ะอาชิบหาย200อ่ะฮะ
กู
ไอ้ยาว
อ่ะจำไล่
กูจำมึงได้
จำเมีย
ไปกองมึงนู้น
ได้ไหม
เมียชื่ออะไร
ชื่ออะไรบอก
สีฟ้า
เมื่อกี้ไม่ใช่
เมื่อกี้ไม่ใช่ชื่อนี้นี่ มึงเริ่มงงชื่อตัวเองแล้ว
สีฟ้า นั่งลงนั่งลง เออขอโทษนะครับ
นี่เล่นอะไรเนี่ยขวัญฮะแม่ไม่สนุกด้วยหรอกนะ
พอดีว่า ผมเนี่ยรักพิมพ์ใจมานานแล้ว พ่อแม่ก็ไม่มี ถ้าเกิดว่าจะมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป กูให้300ไปเปิดโรงแรมไปมึงอะไป
ถ้าเกิดว่าจะมาขอลำพังนั้นก็น่าเกลียดก็เลยให้ยาวพอพระเท่าแก่มาสู่ขอพิมพ์ใจครับแม่
แม่เข้าใจว่าที่ขวัญทำไปเนี่ยเพราะขวัญให้เกียรติแม่กับพิมพ์ใจไม่จำเป็นเลยลูกถ้าหากว่าขวัญรักพิมพ์ใจจริงเงินทองไม่ใช่ของสำคัญเพราะเมื่อไหร่ยกขันหมากมาแต่งกับพิมพ์ใจได้เลย
และตอนนี้ พิมพ์ใจอยู่ที่ไหน
พิมพ์ใจอยู่สวนหลังบ้านลูก
ขอบคุณครับแม่ถ้างั้นเดี๋ยวรอช้าเลย
ไปเร็ว
ไปหาพิมพ์ใจ
ไปเร็วเร็วไป
ไปแล้ว